สรุปประเด็นดราม่าคุณทรายสก็อตเจ้าหน้าที่อุทยานและชาวต่างชาตินะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มันจะมีคลิปในโซเชียลที่ดังก็คือคุณทรายสก็อตเนี่ย คุยกับชาวต่างชาติและผู้ชายนะครับ แล้วทางชาวต่างชาติผู้ชายเนี่ยก็หันไป พูดคำว่าหนีห่าวกับภรรยาแล้วแบบเหมือนหัวเราะใส่ประมาณนั้น ซึ่งอ่ะแยกเป็นเรื่องๆนะครับ เอาหนีห่าวก่อน หนีห่าวคือเป็นคำทักทายของภาษาจีนนะครับ แต่มันจะเป็นคำที่ใช้คำว่าเหยียดในช่วง ที่ผ่านมาในช่วงของ โควิดนะครับ คืออย่างที่เราทุกคนทราบกันนะครับว่าโควิดเนี่ยมันเป็นไวรัสที่เกิดจากประเทศจีน ดังนั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวต่างชาติคิดไว้นิดนึงนะครับว่าคนบนโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเนาะ คนต่างชาติที่ไม่ดีก็จะใช้คำนี้เป็นคำเหมารวมเหยียดชาวเอเชียที่ไม่ใช่คนผิวขาวหรือคนผิวสีนะครับ ว่าแบบเป็นแบบชาติพันธุ์เดียวกันหมดอะไรเงี้ยประมาณนั้น ดังนั้นคำว่าหนีเห่าเนี่ย มัน คือเหมารวมและยิ่งมาพูดในคนไทยเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเข้าใจว่าประเทศไทยก็คือประเทศจีนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ เอ่อมันก็จะมีดราม่าแบ่งเป็นสองฝ่ายนะฝ่ายนึงก็บอกว่าโอเคอันนี้เหยียดเพราะว่าไปต่างประเทศเนี่ยก็จะโดนอย่างนี้เหมือนกัน กับ มันก็จะมีบางคนออกมาว่าไม่ใช่ คิดมากหรืออะไรเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็ให้ เลิกเรียกมันจะมีชาวกูชาวต่างชาติที่พูดไทยได้นะครับชาติหนึ่งมาพูดว่าแบบงั้นก็ต้องเลิกเรียกฝรั่งว่าฝรั่งซึ่ง เอ่อก็โดนทัวร์ลงไปเรียบร้อยนะครับนี่ไปหาดูกันได้อ่ะย้อนกลับมาที่คุณทรายสก็อตนะคุณทรายสก็อตเนี่ยเป็น ทายาทเบียร์สิงห์รุ่นที่สี่นะครับคุณแม่เป็นคนไทยแล้วก็คุณพ่อเป็นลูกครึ่งสก็อตนะครับทำงานอยู่ที่สิงห์เอสเตทแล้วก็ทำงานด้าน ความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ แล้วก็เป็นนักเหมือนนักว่ายน้ำทางทะเลนะครับจนได้มาทำงานแบบประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมในท้องทะเลนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวบอกว่าเนี่ย ด้วยธุรกิจท่องเที่ยว มันมีการทำลายปะการังนะครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ปะการังในพื้นที่ กระบี่นะครับเสียหายไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแกมองในระยะยาวว่าถ้ายังปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเราจะไม่มีแบบ ปะการังให้ดูและนอกจากนั้นที่บอกว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวเพราะต้องการดูปะการังมันจะกลายเป็นว่า มันจะไม่ได้เสียแค่ตัวทรัพยากรเรื่องของท่องเที่ยวก็จะเสียไปเพราะในเมื่อเขามาแล้วมันไม่มีเหลืออะไรให้ดูอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับซึ่ง ตัวสาเหตุของการทำลายปะการังก็คือจะเรื่องของเรื่องของการท่องเที่ยว ที่มี บริษัททัวร์หรืออะไรเงี้ยทอดสมอในจุดที่ไม่ควรจะทอดสมอเพราะไอ้ตัวสมอมันจะเป็นเหล็กหนักๆใช่ไหมครับพอโยนลงปุ๊บมันก็ไปกระแทกปะการังจนปะการังตายซึ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเราจะรู้กันว่าอุ๊ยปะการังเนี่ยมันใช้เวลาแบบโหนานมากกว่าจะขยับมาหนึ่งมิลหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ก็จะดูแลเรื่องของ ใช้คำว่า แกรู้ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานนะเป็นลูกจ้างชั่วคราวไม่ใช่ลูกจ้างประจำดังนั้นสวัสดิการต่างๆมันก็จะไม่มีแกก็จะเป็นเหมือนกับพยายามระดมทุนให้มีการทำประกันชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแต่ก็สุดท้ายก็คือเรื่องก็เงียบนะครับไม่คืบหน้า แล้ว นอกจากนั้นนะครับก็ ตัว ของ ปัญหาที่แกพบเจออย่างนึงก็คือเรื่องของ บริษัทนำเที่ยวหรือบริษัทท่องเที่ยวไกด์ทัวร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ปกติ เอ่อมันจะมีอาชีพที่เขาว่าอาชีพ บังคับหรืออาชีพที่ห้ามชาวต่างชาติทำแต่สิ่งที่แกเจอก็คือเหมือนกับ มีไกด์ทัวร์ที่เป็นชาวต่างชาติ อันนี้ผิดกฎหมายนะครับประมาณนั้นก็คือเหมือนกับ กลายเป็นว่ามาแย่งงานคนไทยทำด้วยนั่นคือหนึ่งประเด็นนะครับแล้วก็ ตัวไกด์ ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการตักเตือน นักท่องเที่ยวนะครับประมาณแต่ก็เข้าใจบางทีบางทีก็อาจจะเป็นภาวะน้ำท่วมปากที่แบบพูดไม่ได้ว่าห้ามไม่ได้ว่าไม่ฟังหรืออะไรเงี้ยเพราะมันก็จะมีคลิปที่คุณทรายแบบ เหมือนอยู่บนเรือแล้วก็ประกาศว่าอย่ากระโดดลงเรือด้านหน้าให้ไปลงด้านหลังแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็กระโดดกันโครมๆนะครับต่อให้ประกาศไปก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มันจะมี สิ่งที่ แกไปออกรายการมานะครับก็เหมือนกับว่า บางคนก็ว่าทำเกินไปหรือเปล่า เคร่งเกินไปหรือเปล่าเคี่ยวเกินไปหรือเปล่าแกก็บอกว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยคือทำตามกำหนด ป้ายหรือว่าสิ่งที่ทาง อุทยานนะประกาศออกมานะสิ่งที่แกทำคือมีแค่ขาวกับดำไม่มีเทาสิ่งที่แก ทำผิดก็คือผิดก็คือถูกอย่างผิดผิดหรือถูกมันก็จะมีอยู่แค่นั้นมันจะไม่มีเทาๆนะครับดังนั้นถ้าหาว่า เจ้าตัวสตริกเกินไปก็ต้องไปแก้กฎที่เบื้องต้นนะครับว่าในเมื่อมีป้ายห้ามนั่นห้ามนี่แล้วพอแกทำตามป้ายกลายเป็นว่าสิ่งที่แกทำมันเกินไปหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของเอ่อความในใจก็เหมือนกับว่าถ้าเวลาแกทำคลิปเรื่องการอนุรักษ์หรือว่าตักเตือนนักท่องเที่ยวอันเนี้ยทางอุทยานจะสนับสนุนแต่เมื่อไหร่ที่มีการแบบ เอ่อร้องเรียนบริษัทนำเที่ยวอะไรพวกเนี้ยเรื่องมันจะเงียบไปก็เลยกลายเป็นว่า มันก็มองได้ว่าเอ๊ะมันมีผลประโยชน์หรือเปล่าเพราะมันก็จะมีหัวหน้าอุทยานที่โดนเรื่องทุจริตอันนี้ต้องไปหาข่าวกันนะครับประมาณนั้น แล้วก็ เอ่อ ผมก็ถลายถลายไปเจอมันก็จะมีอีกมุมมองนะครับมุมมองของทางชาวบ้านซึ่งชาวมีการสัมภาษณ์ชาวบ้านแต่แบบเหลือหน้านะครับทางชาวบ้านบอกว่า เนี่ยก็เหมือนกับ คุณทรายเนี่ยมาแล้วก็แบบเหมือนกับอ๋อโอเคเขาไปล่องเรือจุดนี้แล้วให้นักท่องเที่ยวเที่ยวแล้วเขาก็ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่แล้วแต่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อจุดเนี้ยได้แต่พอคุณทรายมาคุณทรายกลับบอกว่าไม่ได้ซึ่งมันก็เลยเหมือนกับว่าอ้าวรอบที่แล้วยังได้ทำไมรอบนี้ไม่ได้เหมือนกับมาตรฐานมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็เอาไปโพสต์ให้แบบเหมือนทาง เอ่อเอาไปลงโซเชียลของตัวเองแล้วทำให้ทาง เอ่อบริษัททัวร์หรือ หรือเจ้าหน้าที่เขาแบบ ไกด์เกยเขาเสียชื่ออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะอันนี้มุมมองของชาวบ้านครับแล้วก็อันที่ เอ่อความเคลื่อนไหวของทางอุทยานนะครับที่แบบออกมาตอบโต้เนาะกับทางคุณทรายก็คืออันนี้ขออนุญาตอ่านนะครับเพราะว่ายาวตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบสรุปเป็นคำๆมาแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวเนื้อหามันไม่ครบเนาะก็เหมือนกับทาง อธิบดีกรมอุทยานเนี่ย ก็ ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับออกมาตอบโต้ทางคุณทรายเหมือนกันก็แบ่งเป็นหกข้อนะครับข้อแรกคือมักอ้างตัวว่าเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานและใช้อำนาจดังกล่าวสั่งเจ้าหน้าที่ให้เข้าร่วมสนับสนุนภารกิจตลอดจนขอให้ใช้ยานพาพาหนะของอุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้ขออนุญาตและไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับซึ่งส่วนมากจะเป็นเรือรถเรืออะไรเงี้ยซึ่งจะติดภาภารกิจของอุทยานทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานลดลงนะครับแล้วก็มีการใช้คำสองนะครับใช้ทีมงานชาวต่างชาติมาร่วมกิจกรรมโดยไม่ได้รับไม่ได้ขออนุญาตนะครับประมาณนั้นมีบินโดรนถ่ายคลิปก็ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็พอมาในเขตอุทยานก็จะมีตากล้องส่วนตัวแล้วก็มีบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่มาถ่ายกลับไม่ได้ลงในทางของทางแบบโซเชียลของทางอุทยานแต่ไปลงโซเชียลส่วนตัวนะครับ ต่อมาข้อสามนะครับก็คือ เวลาตักเตือนนักท่องเที่ยวไกด์คนเรือหรือผู้ประกอบการนะครับบ่อย บ่อยครั้งนะครับจะมีการใช้คำพูดแบบดูถูกเหยียดหยามพาดพิงถึงแบบการศึกษาของคู่กรณีนะครับว่าแบบ มีวุฒิต่ำกว่าตน อวดอ้างว่าเป็นแบบ นักอนุรักษ์ธรรมชาติ มากกว่าคนอื่นนะครับทำให้แบบผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยไม่พอใจแล้วก็ทำให้แบบเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเกิดแบบมีความความลำบากใจในการปฏิบัติงานนะครับ พอผู้พอแล้วเพราะเหมือนกับทางพอคุณทรายต่อว่าเนี่ยมันก็เลยกลายว่า ทางชาวบ้านหรือผู้ประกอบการก็มองว่าเอ้าก็เป็นพวกเดียวกับคุณทรายหรือเปล่าซึ่งจริงๆบางทีเจ้าหน้าที่ก็ไม่แบบ เจ้าหน้าที่ของอุทยานโดยตรงก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ไม่ทราบข้อสี่ไม่ทราบว่ามีวุฒิหรือความเชี่ยวชาญหรือผลงานที่เด่นชัดด้านงานทะเลทางด้านใดนะครับที่เหมาะสมกับการเป็นที่ปรึกษา อธิบดีกรมอุทยานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับเพราะที่ทราบเพราะที่ทราบกันมาก็คือเหมือนเป็นแค่นักว่ายน้ำเท่านั้นนะครับข้อห้า นายทรายเนี่ยมักจะลงคอนเทนต์ในช่องทางของตัวเองกรณีการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ซึ่ง แนวโน้มให้บุคคลมองเห็นถึงภาพลักษณ์ที่ดีของทางด้านการอนุรักษ์ ทางสิ่งแวดล้อมของทะเลเนี่ยแต่ในข้อทักในแต่ในข้อเท็จจริงอ่ะมักจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมดังกล่าวตั้งแต่ต้นจนจบก็เหมือนกับว่าเวลาไปลงคอนเทนต์จะ ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนกับมาแค่บางช่วงแล้วก็ตัดต่อว่าตัวเองอยู่ในงานนั้นเต็มที่นะครับ ประมาณนั้น แล้วข้อสุดท้ายคือ ในทรายเนี่ยมักจะมีกิจกรรมด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล ที่เหมือนจะมีจุดประสงค์สนองความต้องการของตัวเองแอบแฝงอยู่ เช่น กิจกรรมว่ายน้ำสำรวจขยะบริเวณเกาะต่างๆ กิจกรรมดำน้ำลึกสำรวจความหลากหลายของปะการังในสถานที่และช่วงเวลาที่สัตว์ทะเลหายากเข้ามาบริเวณดังกล่าวเป็นต้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ เมื่อแบบมาทำกิจกรรมเนี่ยก็จะมีแบบทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมยานพาหนะน้ำมันเชื้อเพลิงให้ ตลอดจนแบบอาหารของทางทีมงานนะครับ โดยตัว คุณทรายเนี่ยก็คือจะมีปัญหาเรื่องของการกินว่าไม่กินอาหารทะเล เนื่องจากมีแบบวัตถุดิบทางทะเลนะครับ แล้วก็ไม่ดื่มน้ำเปล่าดื่มแต่น้ำแร่นะครับ ประมาณนั้นก็ ตอนนี้มันก็เลยใช้คำว่า มีมุมมองจากฝั่งทางฝั่งคุณทรายนะครับ ทางฝั่งชาวบ้านแล้วก็ทางฝั่งอุทยาน อันนี้ก็ ต้องใช้ วิจารณญาณในการ รับชมใครอยู่ฝั่งไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ